สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวการกำหนดการใช้งานในส่วนของตัว Notepad++ นะครับ Text Editor ที่เราติดตั้งลงไปนะครับ ให้เราไปที่ตัว SolidCAM นะครับ เลือกในส่วนของตัว SolidCAM Setting นะครับ ในส่วนของตัว SolidCAM Setting นะครับ ในส่วนของ G-Code นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Editor for Gcode file นะครับ โดย default แล้วเนี่ย SolidCAM จะเรียกใช้งานนะครับ Notepad ธรรมดาจากตัวระบบ Windows นะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Notepad++ ไปแล้วนะครับ เราก็ browse นะครับ ไปที่ตำแหน่งติดตั้งโปรแกรมของเรานะครับ อยู่ใน Drive C นะครับ Program Files นะครับ แล้วก็ Notepad++ นะครับ เลือกตัวจุด exe ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Open นะครับ จากนั้นเราติ๊ก checkbox Multi Document Editor ไว้ด้วยนะครับ กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นเราลองเช็คดูนะครับว่าตัว Software SolidCAM เรียกใช้งานหรือเปล่านะครับ ผมลองเปิดโปรเจกต์ CAM ตัวอย่างขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ ผมเปิดโปรเจกต์ CAM ที่อยู่ในตัว SolidCAM User นะครับ แล้วก็ Getting Start นะครับ แล้วก็ตัว Basic นะครับ Machining นะครับ โอเค จากนั้นโปรแกรมโหลดผมลองเช็คตัว G-code นะครับ สั่ง gen G-code มาเราก็จะได้ในส่วนของตัวชุดคำสั่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ